สวัสดีพี่น้องทุกท่านในเช้าวันอังคารที่ 18 เดือนเมษายนปี 2023 นะคะ ขอบคุณพระเจ้าสำหรับโอกาสที่พระองค์ทรง ให้กับเราทั้งหลายในเช้าวันใหม่นี้ ให้เราได้มีโอกาสที่จะมาใคร่ครวญพระคำของพระเจ้า วันนี้อยากจะหนุนใจพี่น้องซึ่งอยู่ในพระธรรมโรมบทที่ 12 ข้อที่ 15 นะคะ เพื่อที่จะหนุนใจให้เราทั้งหลายเองที่จะมีความเห็นอกเห็นใจซึ่งกันและกัน เข้าใจกันและกันด้วยความรัก แล้วก็ให้เราคอยอยู่เคียงข้างซึ่งกันและกัน โดยเฉพาะกับผู้ที่ต้องการกำลังทั้งกำลังกายและกำลังใจ พระคำของพระเจ้าในโรมบทที่ 12 ข้อที่ 15 ได้กล่าวไว้ดังนี้บอกว่า จงชื่นชมยินดีกับผู้ที่มีความชื่นชมยินดี จงร้องไห้กับผู้ที่ร้องไห้ บางครั้งมันยากจริงๆนะคะ ที่เราจะใส่ใจความรู้สึกของบางคนที่ เราไม่ค่อยที่จะประทับใจชีวิตเขาเนาะ บางครั้งมันยากที่เราจะเห็นอกเห็นใจบางคนที่ไม่น่าเห็นอกเห็นใจ แต่พระคำของพระเจ้าในตอนนี้ซึ่งอาจารย์เปาโลก็หนุนใจพี่น้องคริสเตียนให้เขาเองที่จะตระหนักถึง สิ่งที่เราเรียกว่าความเห็นอกเห็นใจนะคะ ความรักแบบที่พระเจ้าทรงรักเรา ดังนั้นสิ่งสำคัญของการมีชีวิตอยู่นั่นก็คือการที่เรามีชุมชนหรือมีกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งที่เราสามารถที่จะคอยอยู่เคียงข้างกัน คอยที่จะสนับสนุนสิ่งดีที่เราทุกคนกำลังทำและคอยที่จะ ตักเตือนหนุนใจกันและกันในขณะที่บางครั้งเรามีความคิด การตัดสินใจที่ไม่ถูกต้อง ดังนั้นการมีชีวิตอยู่และมีสังคมหรือมีคนกลุ่มหนึ่งที่คอยอยู่เคียงข้างเรา คอยเป็นเราเรียกว่าพลังงานในด้านบวกนะคะ พลังงานในด้านบวกให้กับเราเนี่ยสำคัญมากๆเลย และสำคัญยิ่งกว่านั้นคือเราเองก็ต้องเป็นพลังงาน ด้านบวกให้กับ ใครสักคนหนึ่งหรือทุกๆคนที่อยู่เคียงข้างเราด้วยนะคะ อันนี้คือสิ่งที่สำคัญ เพราะว่าหลายครั้งเนี่ยเราเองล้มเหลวในการเป็นพลังบวกให้กับใครสักคนหนึ่ง หรือบางครั้งเราเองต้องการพลังบวกจากใครสักคนหนึ่ง แต่เมื่อเรามองไปแล้วเนี่ยเราพบว่ามันน้อยมากที่จะมีคนคนนั้นอยู่เคียงข้างเรา ดังนั้นวันนี้จึงอยากจะหนุนใจให้เราทั้งหลายเองจะเป็นคนคนนั้นที่จะเป็นพลังบวกให้แก่กันและกันนะคะ ซึ่งพระคำของพระเจ้าเองก็หนุนใจเราให้เราเองที่จะเป็นแบบนั้นในขณะที่เราอยู่ร่วมกันด้วย ในขณะที่เรายังคงมีชีวิตและมีโอกาสในการอยู่บนโลกใบนี้ เราต้องมีสังคมที่เป็นแบบนั้นด้วยเช่นเดียวกันนะคะ หนุนใจให้เราทั้งหลายเอง สามารถที่จะชื่นชมยินดีกับผู้ที่มีความชื่นชมยินดี สนับสนุนแล้วก็ชื่นชมคนคนหนึ่งที่เขาพยายามทำดี พยายามทำสิ่งที่ถูกต้อง และพยายามที่จะพัฒนาตนเองไปในทิศทางที่ถูกต้องอยู่ในน้ำพระทัยของพระเจ้า ทางที่ดีทางที่ชอบธรรมนะคะ และร้องไห้กับผู้ที่ร้องไห้ ร้องไห้กับผู้ที่ร้องไห้คอยอยู่เคียงข้างใครสักคนหนึ่งที่เขาอ่อนแอ อยู่เคียงข้างใครสักคนหนึ่งที่เขาล้มเหลวในชีวิต หรือแม้แต่คนคนนั้นที่ล้มลงในความบาป และเขาต้องการใครสักคนหนึ่ง โอกาสจากใครสักคนหนึ่ง ให้เราเป็นคนนั้นที่จะอยู่เคียงข้างเพื่อที่จะ support เขา แล้วก็ช่วยให้เขาลุกขึ้นมา เดินในทางชอบธรรมได้อีกครั้งหนึ่ง คนแบบนี้สำคัญจริงๆภายในคริสตจักร เพราะว่าเราเห็นสังคมปัจจุบันว่ามีผู้คนมากมายที่เผชิญความยากลำบากหรือปัญหาและความทุกข์นะคะ และสังคมทุกๆที่ทุกๆโบสถ์เนี่ยทุกๆคริสตจักรเราก็ต้องการคนที่เป็นพลังบวกให้แก่กันและกัน แม้แต่สังคมของผู้รับใช้ เราที่เป็นผู้รับใช้เราก็ต้องการแบบนี้ด้วยนะ เราก็ต้องการคนที่คอยที่จะคอยเป็นพลังบวกให้แก่กันและกันแบบนี้ด้วย แน่นอนว่าพระเจ้าทรงเป็นพลังบวกในชีวิตของเรา และพระองค์เองก็ได้ทรงเป็นแบบอย่างของการเป็นผู้ร่วมงานที่ดีในชีวิตของเรา เป็นพระเจ้าที่คอยอยู่กับเรา พระวิญญาณบริสุทธิ์ที่อยู่กับเรา คอยร่วมงานกับเรา เพื่อให้เรารู้น้ำพระทัยของพระเจ้า และให้เราทำในสิ่งที่ถูกต้อง เวลาที่เราทำสิ่งที่ดี ทำสิ่งที่ถูกต้อง พระวิญญาณบริสุทธิ์ก็จะสนับสนุนเรา ให้เราสามารถมีกำลังที่จะทำสิ่งดีนั้นอย่างเต็มกำลัง ในเวลาที่เราอ่อนแอและเราล้มลง พระวิญญาณบริสุทธิ์ก็จะเป็นผู้นั้นที่ให้เราสำนึกผิดและกลับใจ อยู่เคียงข้างเรา แล้วก็ช่วยให้เรารู้ว่าเราควรจะทำอย่างไรต่อไป เพราะพระคำของพระเจ้าบอกว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์เป็นครูนะคะ ผู้ที่อยู่กับเราและให้ความเข้าใจกับเรา เช่นเดียวกัน พระเจ้าได้เป็นแบบอย่างของการเป็น ส่วนหนึ่งนะคะ ส่วนสำคัญในชีวิตของผู้เชื่อ และเราเองก็ต้องเป็นแบบนั้นด้วยนะคะ ที่จะคอยอยู่เคียงข้างและคอยที่จะสนับสนุนและช่วยเหลือซึ่งกันและกัน เพราะว่าพระเจ้าสร้างเราทั้งหลายให้เราเป็นสังคมนะคะ คริสตจักรหรือครอบครัวเราเป็นสังคมหนึ่ง คนกลุ่มหนึ่งที่อยู่ร่วมกัน และพระเจ้าสร้างเราทั้งหลายให้เรามีปฏิสัมพันธ์ ความผูกพันและความสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน และให้เราเห็นอกเห็นใจและคอยที่จะช่วยเหลือ ดังนั้นหากเรามีความคิดที่ดีใจ เมื่อเห็นคนคนหนึ่งล้มลงในความบาปแล้วเขา อยู่ในสถานการณ์ที่อับอายหรือเจ็บปวดนั่นคือสิ่งที่ไม่ใช่น้ำพระทัยในชีวิตของเรา เพราะพระเจ้าต้องการให้เรานั้นเห็นอกเห็นใจซึ่งกันและกันและมีความรัก มีความเมตตาและมีโอกาสที่ดีให้แก่กันและกัน นี่คือหัวใจของพระเจ้า ดังนั้นเราจะไม่ชื่นชมยินดีเมื่อคนที่เรารักประพฤติผิดแต่เราจะชื่นชมยินดีเมื่อคนที่เรารักประพฤติในทางที่ชอบธรรม และเมื่อคนที่เรารักประพฤติผิดเราเองจะไม่ปล่อยผ่านด้วยการช่างมันเถอะหรือไม่ใส่ใจแต่เราจะหาวิธีการที่จะช่วยเขาไม่ว่าจะเป็นการตักเตือนไม่ว่าจะเป็นการใช้เวลากับเขาหนุนใจเขาไม่ว่าจะเป็นการอยู่เคียงข้างเขาช่วยเขา สิ่งเหล่านี้ล้วนแต่เป็นสิ่งที่พระเจ้าต้องการให้เราทำต่อกันและกันนะคะ เพื่อที่เราจะสามารถที่จะคอยเป็นพลังบวกให้แก่กันและกัน คอยเป็นคู่อุปถัมภ์เป็นสังคมที่คอยอุปถัมภ์ซึ่งกันและกันเนาะ มี ผู้เขียนบทความนะคะ ก็หนุนใจให้เรารู้ว่าเราเองควรที่จะชื่นชมยินดีกับผู้ที่ชื่นชมยินดีและ ร้องไห้กับผู้ที่ร้องไห้ในด้านของการชื่นชมยินดีนะคะการที่เราจะต้องเห็นอกเห็นใจซึ่งกันและกันเนาะก็มีเรื่องแบบนี้นะคะก็พูดถึงผู้เขียนก็ถามผู้อ่านนะบอกว่า เราเองจะรู้สึก รำคาญหรือโมโหคนคนหนึ่งที่อยู่เดินอยู่ตรงหน้าเราในวันที่เรากำลัง รีบร้อน เราจะโมโหคนคนนั้นไหมที่เขาเดินอย่างเชื่องช้าแล้วก็รู้สึกว่าเกะกะทางเดินของเรามากๆเลย เราจะโมโหเขาไหมถ้าหากว่าเรารู้ว่าเขาเนี่ยเป็นคนตาบอดแล้วก็กำลังเดินอย่างระมัดระวังที่สุดแล้ว เราจะรู้สึกหงุดหงิด คุณลุงคนหนึ่ง ที่กำลังหัวเราะเล่นสนุกสนานกับลูกชายของเขาไหมถ้าเรารู้ว่าคุณลุงท่านนี้กำลังป่วยเป็นมะเร็งระยะสุดท้าย เราจะโมโหเสียงหัวเราะของเขาหรือเปล่าหงุดหงิดเสียงหัวเราะของเขาหรือเปล่า เราจะรู้สึกขยักแขยง คนคนหนึ่งที่แต่งตัวสวยแต่งตัวดูดีที่สุดด้วยผ้าเก่าๆชุดเก่าๆของเขาไหมถ้าเรารู้ว่านั่นคือชุดสุดท้ายหรือชุดเดียวที่เขามีชุดที่ดีที่สุด ดังนั้นเนี่ยเราไม่สามารถที่จะรู้ได้เลยว่า คนที่อยู่เคียงข้างเราเขาเผชิญอะไรอยู่ นอกเสียจากเราจะเห็นอกเห็นใจกันและกันและ ชื่นชมยินดีกับความยินดีของเขา ชมคนคนหนึ่งที่เขาพยายามทำดีแล้ว เมื่อเรารู้ว่าเขาทำอย่างเต็มที่แล้ว แม้ว่าอาจจะไม่ได้ดีดั่งความคิดของเรา ชมฝีมืออาหารของคุณพ่อคุณแม่ของเรา ที่เขาพยายามทำอย่างสุดฝีมือ เพื่อให้ลูกที่เขารักได้กิน ในทุกๆเช้า เราทำได้ไหม ชมภรรยาของเรา ที่ภรรยาของเรารีดผ้าอย่างตั้งใจแล้ว แม้ว่ามันอาจจะยับนิดหน่อย ชมสามีของเราที่เขาตื่นขึ้นมาและช่วยเราทำงานบ้าน แม้ว่าอาจจะ กวาดบ้านไม่สะอาด ซักผ้า ไม่หมดทั้งตะกร้า เมื่อเขาพยายามทำดีที่สุดแล้ว นี่คือสิ่งที่เราควรที่จะเป็นพลังบวกให้แก่กันและกันนะคะ เราอย่ามองแต่จุดบกพร่องจนเราลืมสิ่งดีๆที่คนคนหนึ่ง ที่เขาตั้งใจทำเพื่อเราเนาะ อันนี้ก็หนุนใจพี่น้องทุกท่านด้วยพระคำของพระเจ้าแบบนี้นะคะ ให้เรามองในส่วนดีของกันและกัน และเป็นพลังบวกให้แก่กันและกันนะคะ ขอพระเจ้าอวยพระพรพี่น้องทุกท่านนะคะ เราอธิษฐานด้วยกันค่ะ สาธุการแด่พระเจ้าขอบคุณสำหรับพระคำของพระองค์ที่หนุนใจเราทั้งหลาย ให้เราเองที่จะมีคำพูดการกระทำที่เป็นพลังบวกให้แก่กันและกัน ขอพระเจ้าช่วยเหลือให้เราทั้งหลายเองที่จะชื่นชมยินดีกับผู้ที่มีความชื่นชมยินดี ร้องไห้กับผู้ที่ร้องไห้ คอยเห็นอกเห็นใจ แล้วก็เข้าใจกันและกัน ไม่ปล่อยกันให้เดียวดาย แต่เราจะอยู่เคียงข้างเพื่อช่วยเหลือซึ่งกันและกัน หากเพื่อนเราคนหนึ่งล้มลง เราจะเป็นคนคนนั้นที่พยุงเขาขึ้น หากเราเป็นคนที่อ่อนแอ เราเองก็จะมีใครสักคนหนึ่ง พร้อมที่จะเป็นพลังในด้านบวกให้กับเราได้ เพราะเราคือชุมชน เป็นลูกของพระเจ้า เป็นสังคมของพระองค์ ดังนั้นขอให้เราทั้งหลายเข้าใจน้ำพระทัยของพระองค์ และคอยอยู่เคียงข้างกันและกัน ด้วยความรักของพระองค์ ขอฝากพี่น้องของเราทั้งหลายทุกๆคนทุกๆครอบครัวไว้กับพระองค์ อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ขอพระเจ้าอวยพระพรพี่น้องทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ